ชาวราศีพิจิกนะครับกับช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะดวงชะตานะครับใครที่อยู่ในราศีแมงป่องเนี่ยครับครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของการเงินนะครับใครที่ แบบว่าหวังผลเรื่องการเงินนะผมว่ามันมีเงินแบบน้ำซึมบ่อทรายเข้ามาให้เรานะครับอย่างน้อยก็มีเนาะคืออาจจะเข้ามานะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะหรือว่าเป็นเงินที่ควรจะได้และเป็นเงินที่ไม่คาดว่าจะได้นะครับมันก็เข้ามานะอาจจะไม่มากนักนะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราชื่นใจแล้วก็มีข่าวดีๆอะไรแทรกระหว่างเดือนบ้างแบบนี้นะครับคือช่วงนี้อารมณ์แบบนี้เลยแล้วก็ตัวเองนะครับตัวเองมีโอกาสที่จะได้ไปทำงานหรือโปรเจกต์หรือโครงการนะครับ ใหม่ๆหรือว่าบางทีอาจจะเป็นงานที่ไม่ใหม่หรอกแต่ว่ามันเป็นงานแก้ปัญหาในเรื่องที่เรา ไม่คาดคิดว่าจะต้องโดนใช้ไปหรือว่าต้องทำอะไรแบบนี้นะครับคือง่ายๆมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วดีด้วยนะและทำแล้วสำเร็จด้วยนะครับหวังผลเรื่องของการงานและการเงินนะครับ พอที่จะได้อยู่นะอย่างที่ว่าคือถ้าได้มันก็แบบน้ำซึมบ่อทรายถูกไหมครับแต่ก็ยังได้และเรื่องงานก็ได้เริ่มหรือว่าได้ทำอะไรที่เรา มีความสนุกมากขึ้นในการทำนะครับแล้วก็ดีก่อแต่ก็เรียกต่อตัวเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นลุยเลยครับช่วงนี้นะครับใครที่ทำงานนะครับ สิ่งที่ต้องระวังราศีนี้นะครับ คือเรื่องของการนัดหมายอาจจะโดนเลื่อนนะเลื่อนนัดผิดนัดไปไม่ทันหรือมีคนมาไม่ทันหรือมีคนสายมาละขาดแล้วเราทำให้เราแบบกระทบเรื่องงานของเรานะครับพูดไม่เป็นคำพูดนัดไม่เป็นนัดเพราะฉะนั้นเตรียมแผนสำรองได้ครับเพราะว่าถ้าใครที่เจอประเภทแบบนี้เราก็จะได้เตรียมความพร้อมไว้ได้ว่าโอเคถ้าไม่มาหรือว่าไม่ดีลไม่ตรงกับที่สมมติว่าโอเคครับเขาจะนัดชำระเงินคุณยกตัวอย่างวันที่5อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาไม่ให้อ่ะสมมติว่าเขาเลื่อนไปเงี้ยนะครับแล้วพอดีเราต้องชำระเงินบางอย่างวันที่5พอดีเพราะต้องเอาเงินก้อนนี้ไปให้คือเราต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้ก่อนแล้วว่าโอเคเราเอาเงินเก็บมาก่อนไหมหรืออาจจะไปคุยผ่อนผันหรืออะไรก็ตามนะครับถึงจะสำเร็จนะฮะแล้วทีนี้ครับพื้นดวง มันมีดวงเดินทางระยะสั้นๆนะครับเช่น โดนใช้ไปทำงานบางคนต่างจังหวัดบางคนต่างเขตบางคนต่างอำเภอหรือมีเหตุให้ต้องเดินทางระยะสั้นๆนะครับช่วงนี้เป็นระยะระยะกลับดีนะผมว่าช่วงนี้ถ้าเทียบระหว่างนั่ง ถ้างานของเราเนาะสามารถเลือกได้ระหว่างนั่งกับเดินทางเลือกเดินทางถ้างานระหว่างแบบอยู่คนเดียวสันโดษเลยนะครับทำงานของเราอย่างเดียวเลยกับการที่คุยหรือว่าพูดคุย ติดต่อเจรจาหรือมีคนเข้ามาคุยเลยด้วยนะครับเน้นเข้าสังคมกลับดีนะครับเป็นพิเศษแล้วก็ช่วงนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะฮะหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่า เรียกว่าโปรเจกต์ที่เราทำหรือว่าความคาดหวังนะครับในสิ่งที่เราคาดหวังอะไรบางอย่างอยู่มันจะมีข่าวดีแล้วกันนะครับในช่วงนี้ มีเรื่องดีๆอย่างความรักนะครับใครที่มีคู่มีแฟนนะครับมีโอกาสไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็ อาจจะได้ของขวัญของอะไรบางอย่างที่ทำหรือคุยด้วยอะไรแล้วมีความสุขกันนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ความรักถือว่า ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่แบบดีเลิศประเสริฐศรีเลยแต่ว่าอย่างน้อยก็มีความสบายใจอะไรบางอย่างด้วยนะครับเผลอๆมีโชคลาภเกี่ยวกับแฟนด้วยนะฮะเผลอๆให้แฟนแบบหยิบลอตเตอรี่ถูกเฉยเลยหรือว่า ลอตเตอรี่ไปออกอายุแฟนปีเกิดแฟนอะไรที่เกี่ยวกับแฟนเรานะครับ เขาเรียกแฟนให้โชคลาภนะบางทีคนเขามองเป็นเรื่องหวยอย่างเดียวก็มองได้แต่ว่าบางคนเขาก็มองว่าโอเคช่วงนี้ถ้าค้าขายเอาแฟนไปด้วยดีกว่านะฮะไปต่างจังหวัดไปอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าขอไอเดียแฟนก็ได้นะครับช่วงนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาหรือติดขัดอะไรบางอย่างอยู่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือได้หรือว่า จะลองถามเขาดูซิว่าเธอมีไอเดียอะไรบ้างที่เรื่องปัญหามันเกิดสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยนะครับสิ่งเขาพูดมาบางทีใช้ได้แล้วก็ค่อนข้างจะเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์ดีมากๆด้วยนะครับนี่คือเรียกว่าแฟนให้โชคให้ลาภอย่างใดอย่างหนึ่งใครไม่มีแฟนละโสดอยู่ทำไงนะครับ ก็ไม่ได้สิทธิ์นี้นะครับแต่ว่ามันจะได้สิทธิ์เกี่ยวกับอาจจะเป็นโชคฟลุกๆนะครับหรือเจรจาติดต่อสำเร็จนะครับหรือ อาจจะเป็นเรื่องของงานที่ยากๆมันจะง่ายขึ้นเขาเรียกว่ามันจะได้อะไรพิเศษพิเศษ ถ้าปกติเมื่อสักครู่นี้บอกว่าแฟนจะช่วยเหลือแก้ปัญหาบางอย่างให้ถูกไหมครับถ้าไม่มีแฟนก็กลายเป็นว่าไม่ตัวเราก็มีใครมาช่วยงานเรานะครับนี่คือการพยากรณ์อีกมุมหนึ่งคือวิธีที่มันจะเผชิญแทนที่จะไม่ได้แฟนมาช่วยก็เป็นคนอื่นมาช่วยแทนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าได้ใช้สิทธิ์นะครับทางอ้อมในเรื่องนี้แปลว่าคนเกิดราศีพิจิกจะมีตัวช่วยมีคนช่วยหรือท้ายที่สุดอย่างน้อยมีไอเดียที่เรา แก้ปัญหาต่างๆมันทำได้ดีพูดเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะครับแต่ว่าเขาว่าพูดช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์อยู่นะสัญญาณมีปัญหาหรือว่าไฟล์ข้อมูลมีปัญหาหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารแล้วก็ เรื่องของอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับอาจจะเสียพังติดขัดช็อต เน็ตหายนะครับอะไรพวกนี้ เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารมีปัญหานั่นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับสิ่งต้องระมัดระวัง1ป่วยไม่สบายนะครับ2ป่วยไม่สบายกับเป็นไข้อันน่าจะเดียวกันเนาะเป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวนะครับ3นะครับมีเรื่องเจ็บตัวนะ เดินเตะนู่นชนนี่ไม่แล้วก็คือมีเหตุให้บาดเจ็บนะครับเป็นออกกำลังกายก็ต้องระวังขับรถก็ต้องระมัดระวังนะครับมีดวงเสียเงินหรือว่าใช้จ่ายกับเรื่องรถนะครับทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษหน่อยจะมีคนก็เรียกว่าคนที่ไม่ได้เจอกันมานานมีโอกาสได้เจอนะครับในช่วงนี้เผลอๆคนบางคนอาจจะได้เจอตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาแล้วก็ได้นะฮะแต่ก็อย่างน้อยก็ถือว่า มันมีมุมดาวที่จะได้เจอได้คุย กับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือคนที่อยากเจอนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็สานต่อหรือคุยอะไรได้นะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคนราศีพิจิกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็น sense แรงนะครับ sense แรงในที่นี้ คุณอาจจะ ฝันแปลกๆนะครับแล้วฝันแล้วแม่นนะครับอย่างแรกนะอย่างที่สองคือคุณอาจจะได้รู้สึกอะไรบางอย่างนะครับว่าอาจจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับตัวเรากับครอบครัวเรานะครับหรือกับเรื่องอะไรก็ตามกับที่ทำงานเราอะไรพวกนี้นะครับ sense แม่นแปลว่าสิ่งที่เราคาดคิดบางที sense อาจจะเป็นประสบการณ์ที่สะสมมานานแล้วพอ มันจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแล้วประสบการณ์เหล่านี้มันมีความทับซ้อนภาพเดิมๆที่เราเคยประสบพบเจอแล้วผลมันคืออะไรเพราะฉะนั้นบางทีมันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะคาดเดาบางอย่างแม่นนะครับมันก็สามารถนำไปใช้วางแผนบางเรื่องหรือว่าอ่านคนบางคนได้นะครับแม่นยำนะฮะแล้วก็ ระยะนี้สิ่งที่ระวังอย่างนึงนะครับคือหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกผู้บังคับบัญชานะครับหรือเขาอะไรที่ ตำแหน่งสูงกว่าเราอาจจะทำให้เราแบบอึดอัดใจไม่สบายใจเครียดวิตกกังวลอะไรได้บ้างนะครับแต่ไม่มีอะไรที่รุนแรงครับระวังสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะปู่ย่าตายายด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับเรื่องของการเรียนผมเลยนึกถึงใครที่เรียนอยู่นะครับไม่ว่าจะเรียนสายตรงเลยบางทีฟังให้ลูกได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียนเป็นคอร์สพิเศษนะครับเรียนทำอาหารเรียน เกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าเรียนภาษาอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อ่านหนังสือแบบซุ่มดีที่สุดนะครับซุ่มในที่นี้เช่นอ่านกลางคืนนะหรือว่าอ่านคนเดียวนะครับหรือว่าอาจจะมีคนมาติวนะครับ2ต่อ2กับ จะมีไอเดียอะไรดีเป็นพิเศษนะครับ2ต่อ2ต้องดูเหตุผลแล้วก็ดูคนด้วยนะแต่อย่างน้อยเขาเรียกว่าอยู่กับตัวคนเดียวหรือว่าไม่ต้องพบปะผู้คนมากแล้วฝึกฝนหาวิชานะครับช่วงนี้ดีหรือช่วงอ่านหนังสือกลางคืนนะครับความจำดีเป็นพิเศษนะแล้วมันจะจำอะไรได้ง่ายกว่าช่วงกลางวันแบบเยอะเลยนะครับลองดูนะในช่วงนี้แล้วก็เร็วมากในการอ่านหนังสือปกติอ่าน กลางวันนะครับชั่วโมงเรียนไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับแต่ว่าพออ่านกลางคืนนะครับครึ่งชั่วโมงเผลออ่านได้มากกว่าช่วงกลางวันเป็นตั้งหลายหน้าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์แบบนี้ช่วงนี้ไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือวางแผนงานวางแผนชีวิตตัวเองวางแผนอนาคตหรือว่าการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้ต้องใช้สมาธินะครับพยายามช่วงนี้ คิดเองคนเดียวนะครับดีกว่า ที่จะอยู่ร่วมกับคนมากๆนะครับแล้วก็ทำบุญช่วงนี้นะครับมีโอกาสทำบุญ1ครับเกี่ยวกับสัตว์นะครับ2ครับ เรียกผู้ยากไร้หรือว่าโรงทานนะครับ3ครับเรื่องของค่าน้ำค่าไฟนะครับถ้าใครไปวัด4ครับทำบุญเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์หรือว่าโลงศพหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวพันกับ ก็ห้องพยาบาลโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคือบางคนบริจาคเลือดก็ได้นะครับแล้วก็สภากาชาดไทยอะไรเงี้ยนะครับได้หมดครับรวมไปถึงนะครับเลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลข2เลข3เลข5เลข6นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับคือเลข4ครับสีที่ถูกโฉลกนะครับมีสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวนะครับสีแดงนะครับสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีส้มครับวันที่ดีครับมีวันพฤหัสศุกร์แล้วก็วันจันทร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพุธนะครับ ฝากไว้ครับคนราศี พิจิกนะครับช่วงนี้ยิ้มมากๆนะครับปากของคุณรอยยิ้มจะดึงดูดพลังงานเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จแล้วก็คนชื่นชมเข้ามาได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยิ้มเยอะๆอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวกเยอะๆคนที่พลังงานลบขี้บ่นอะไรมากคุณเอาไปไกลๆตัวนะครับช่วงนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ